ดอกเพีย แล้วเขาคือบ่เห็นสิแบบคือบ่งางออกครับ
เดี๋ยวนี้มันอยู่ในสถานการณ์บ่คือเราเพิ่นบ่ให้เดาแห้ง
โอ้เพิ่นบ่ให้เราแห้งเนาะบัดนี้โอ้ยน้องล่ะลืมพี่เลย
เพิ่นว่าให้เฮ็ดแบบสุภาพบ่ให้ลามกบ่ให้เดาแห้งให้เหมาะสมตามสถานการณ์
โอ้เดาแบบสุภาพที่จังซี่ โอ้ยแม่จังเลยสิเดาได้เดาแบบสุภาพ ขาหนีบว่าเขาบ่ได้เด้ขาหนีบเขาของไงเนาะคนของไงเนาะ พยายามได้แม่เด้อเดาแบบสุภาพสุภาพ
อันมันใหญ่อีหลีขาโนโลมให้อยู่
เอ้า บ่แท้เด้อผู้จันแล้วจันจันแล้วจะต่อยานำซับน้ำยันแล้วจะต่อยานำซับน้ำลำเรื่องเวลาโนลาโนลำบ้านลำบ่ได้ยังยังจะมาลำจงยังมาซับลำลิงตีลิงตีเด้อลุงรือเด้อลุงรือเด้อเด้อ เดาแบบสุภาพพี่น้องเดาแบบสุภาพ จำเรือเราไม่ว่าที่โยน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 ว่าแข่งกันเสียแย่สู่เสด็จถึงไล่ใจเวลาแรงปูจักให้ทำดื้อเตกี่แม่เตกี่มาเดิมเราเรามาเป็นเมื่อกระเดเราเลยเราเตเราขอฟ้าไปนะ